เอายิ้มยิ้มยิ้มจะฟังคุยกันเพื่อที่ถ่ายรูป ลงเฟซ
บ่ได้ลงเฟซ นะส่งเมื่อบ้าน
เอาคนนั้นนั่งคาเศร้าหลลับบาทเนี่ยเอา
<laughs> ยิ้มเด้อ ข้ามประเทศลาวได้
เออยิ้มไหน
<laughs> ยิ้มมาได้เลย มักสลีพันธุ์ข้าวเหนียว
โอ้ยเบาโลดหมดยังยากกันอยู่เหรอ
เข้ากล้องบ่ยาย <laughs>
บ้านเฮามีเนาะนี่เนาะ
มีใส่ค่ะ
เด้เฮือนเพิ่นอยู่หั่น
เออ น่าจะแม่นละค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยฮู้จักผู้ใด อันเพิ่นมาฮู้จักอยู่เฮาเฮาบ่ค่อยฮู้ผู้ใดคำบ่ได้ไปก็เลยจักเทื่อเนาะ